สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีงานโปรเจกต์อีกหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ วันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมาติดตั้งกล่อง ด้านหลังนะครับ กล่องด้านหลังนะ อันนี้เป็น มอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Sonic นะครับ นะครับ Honda Sonic หนึ่งสองห้า เป็นตัว ตัวใหม่นะครับ ตัวสุดท้าย นะรุ่นไฟสองตัวนะครับ ไฟบนไฟล่าง นะครับ เป็นไฟสองดวงนะครับ ก็จะมาติดตั้งกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องซื้อแหลก มายึดนะครับ ซื้อกล่อง อันนี้จะได้มากับกล่องนะครับ อันนี้ซื้อต่างหากนะครับ ตัวแหลกซื้อต่างหากนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องถอด น็อตสี่ตัวที่ยึดไอตัวกันตกนี้ก่อนนะครับ ถอดนี้ออกเบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็เอาตัว แหลกตัวนี้นะครับ มายึด พอยึดแหลกตัวนี้เสร็จก็เอาฐานของกล่อง ตัวนี้นะครับ มายึดบนแหลกนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ เนี่ยมีอุปกรณ์ให้มานะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ กล่องก็ไซส์ประมาณยี่สิบห้าลิตร ดูแล้วกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับล็อกกุญแจตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ สามถึงห้าร้อยบาทมั้งถ้าจะไม่ผิด ตัวนี้ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวแหลกยึด โอเค เดี๋ยวเราไปดำเนินการกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ครับ เราก็ทำการยึดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ตัวนี้นะครับประแจเบอร์สิบสอง เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ ฐาน รองตัวนี้มาวางบนนี้ แบบนี้นะครับ วางบนนี้ แล้วก็จะยึดด้วยน็อต นะครับ ด้านใต้นี้ แล้วสกรู นี่ให้มา นี่นะครับ เนี่ย นี่ไม่เกี่ยวนะ โอเคครับ อันนี้เราก็ทำการยึด ตัวเพจของตัวกล่องนะครับ เข้ากับตัวแหลกยึดท้ายมอไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดสกรูสี่ตัว ด้านล่างก็จะมีเหล็ก นะครับ ถ้าจะดีก็ใส่แหวนเพิ่ม ไปอีกก็ได้นะครับ ถ้าจะใส่แหวน อันนี้ก็ยึด ยึดเลยนะครับ สี่ตัวเป็นเบอร์สิบนะครับข้างล่างแบบนี้ ก็จะยึดอย่างนี้ แน่นหนา เดี๋ยวเราก็จะเอากล่อง เข้ามาล็อก กล่องมันใช้วิธีการล็อก ตรงนี้นะครับ นี่กับตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้แดงๆเนี่ยนะครับ สองจุดด้านหลังจะมาล็อกเข้าตรงนี้เดือยนี้ ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดแดงๆก็จะมากดลงตรงนี้พอดี นี่นะครับมันจะมีเดือยของมันอยู่ ดันแล้วก็กดลงนะครับ